เรียบเซฟไปหนึ่งเซฟน้องบุญมีไป
Well, he's dived.
ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีนะครับ ไม่ใช่ช่องบุญมียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boonting นะครับผมแล้วคุณกำลังรับชมซีรีส์น้องบุญมีอยู่นั่นเองนะ ก็ผมเปลี่ยนไม้ใหม่แล้วเนาะแล้วก็ ในคอมเมนต์ที่แล้วนะครับมีคนบอกว่าพี่เปลี่ยนกางเกงให้หน่อยผมก็ โอเคแหละผมเปลี่ยนให้
โอเค
โอเคครับผมเปลี่ยนให้แล้วนะสำหรับกางเกงนะครับ ก็โอเคไปเริ่มแมตช์แรกกันเลย โอเคก็มาแมตช์แรก แมตช์สองก็แหละผมแมตช์แรกเมื่อกี้แล้ว ผมลืมเปลี่ยนไป4 นาทีก็เลยกลายเป็น10 นาทีไปครับก็เลยเดี๋ยวเล่นใหม่
We're looking forward
เอาไปไง
I'm
รอเราการใช้ได้
joined for commentary by former Arsenal fullback Lee Dixon, and we're on the cusp of bringing you live action from one of the most exciting leagues in Europe, the Championship. It's Wycombe Wanderers, and they take on Coventry City.
Yeah, thanks, Derek. My advice to the players out there is try and get off to a quick start, be accountable.
ได้บุกต่อมาครัมส่งให้ที่โรส
Pulls it back.
ส่งให้ที่เคนนี่ ตัดเข้ากลางไปก็ ยิงเบาไปอีก
His edge is blunt. Poor effort.
ออกขวามาที่
Opportunity it is.
ดัตคอตตาเดคอตตา ชื่อมันขาวๆอ่านไม่ค่อยออก เรียบร้อยครับ1-0ส่งจุดไปหนึ่งที
Well, here we see it again. A lovely passage of pure quality passing.
เปิดมาตรงนี้
You like, and it's good
โอ้กองหลังพลาดเลยครับยืนประกบอยู่2ตัวตรงนั้น
header on, only because of the lack.
ปล่อยให้คนตัวตรงกลางสอดไปยิงได้
Really poor that is, I have to.
Pass lacking precision, too strong. Really
เรียบร้อยสวยงาม
So that will
จบครึ่งแรกไปแล้ว
same old pattern as far as our hosts are concerned. They have the worst home record in the league and they need to turn this around.
1-0ครับลูกยิงจากวอลเกอร์
Goal away from getting back into this game. Trouble is,
โอเคเริ่มครึ่งหลังกันเลย
Mates to play it to, but nicely executed defensively.
เรียบร้อย 1-2-0 ใครยิงเอ่ย
Things looking very bright
แม็กคลัม
with this buffer.
หรือเปล่า เอ้ากอดเด้นยังอยู่นะครับ ไอตัวที่ลงมาใหม่เปล่าอ่ะ เดี๋ยวลองดูชื่อก่อน
Well, here's the replay, and the keeper knows that near,
น่าจะแมคคาลัมนะ
but he left a gap,
อยู่ซ้ายอ่ะ
punished.
Well, let's have another view of that goal.
โอเคออกซ้ายที่อะไรไม่รู้ มาแล้ว
Good use of the ball.
หลอกไปหนึ่งทีดึงอีกหนึ่งที เกือบแล้วโรสสกัดไว้ได้ทัน
Getting forward.
ยกมาตรงนี้ โรสสกัดอีกที สวยงามครับตอนนี้รถเก็บกวาดให้เราได้หมดแล้ว ออกซ้ายที่วอลเกอร์ อ้าวไม่ใช่ไดมอนด์เอ้ยไม่ใช่ไดมอนด์ อะไรอ่านไดมูอ่ะผมอ่านไม่ออกครับ
Well, he's given a corner, the referee. Over it comes. Just couldn't capitalise there.
ฟิลิปหม่งมา
Jason McCarthy.
จะได้สวนกลับแล้วครับลูกนี้ทิ้งยาวมาให้ที่ใครไม่รู้
Intrigue, and he's made headway. Takes it.
โอ้โหเสาแรกครับปิดเสาแรกไม่มิดลูกนี้น้องบุญ
Quite yet. Still.
ตีตื้นมาแล้ว2-1
Well, here's the goal again.
ผมนึกว่ามันจะยิงเสาสองอ่ะผมก็เลยขยับมาเสาสอง
But most of the blame has to be levelled at the goalkeeper. Your coach says a youngster to always protect your near post, and he just didn't do that and paid the price.
โอ้โหเปิดเสาแรกเยอะด้วยไงประเด็นอ่ะ โดนยิงยัดเสาแรกเลย
Angry because they've lost their focus. Sloppy play. He'll be on their case now.
โอเคไม่ได้เสียแล้วเสียไป
2-1 the current state of affairs.
ไม่ได้คีนชีตก็ แมตช์หน้าก็ต้องได้ เอาไปเปิดบอลอะไรงั้นอ่ะ โดนดิ
The players are using this energy from the crowd to drive them forward.
พาร์เกอร์
Time to get back into this.
This could square the game. And it has! Such late excitement. And no wonder they're jumping for joy as we speak.
Well, here's the replay, and as we see, it's a
อีกแล้วเริ่มคลิปมาตรงเป็นตรงอีกแล้วเนี้ย
and then through on goal. Do you go for placement or do you go for power? Well, he certainly wasn't
เขายิงคมนะยิงมุมดิกเลยนะอ้าวไม่มุมนี่หว่า
the keeper. It's a really lovely
ไม่มุมด้วย
equaliser coming down.
แต่ว่ามันอย่างเงี้ยมันก็โอกาสเข้ามันสูงแล้วนะมันหลุดอ่ะ สวย โดนฟิลิปตัดบอลไปได้สวนกลับอีกแล้ว
They've given it away.
โอเคติด โอเคครับแมตช์แรกของวันนี้ก็จบไปที่1-1 เป็นการเสมอที่โดนยิงท้ายเกม2ลูก โดยที่น้องบุญ ไม่มีโอกาสได้เซฟเลยนะครับ สกอร์ก็คือ 6.3 นั่นเอง โอเคครับผมแมตช์ที่2ของวันนี้นะก็เจอกับ เพสตัน เหรอใช่ไหม เป็นว่าตอนเดินจับมือเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ให้ดูแล้วกันนะเพราะว่า
The opposition what they're in
มันเป็นแชมเปี้ยนชิพน่ะ
lead to fireworks.
เรารออยู่ลีกใหญ่ๆเจอนักเตะดังๆนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่า โอเค จอห์นสัน ส่งมาที่ ลิ
Movement. To take the lead.
เรียบเซฟไปหนึ่งเซฟน้องบุญมีไป
Well, he's dived forever.
เอาเรื่องครับผมเปิดเกมมาก็มีเซฟเลย เยส ยังไม่หมดยังไม่หมดชะตากรรม เตะบูมผมขอกดแบบว่าอันนี้นะให้มันวิ่งตามจุดเองนะครับ
Chance.
โอเค เคลียร์เตะมุมไปได้
Pearson.
เฮ้ย
It might be on for them.
เฮ้ย
Able to close down the shot.
ดีนะมันยิงช้า
Well, mopping
ถ้ายิงแต่พลิกแรกนะได้เลือกเลยอะท้ายทั้งขวาเลยอะ
do from here.
โหทำไมแมตช์นี้รับทั้งเกมเลยเล่า เกมเลยเฮอ
This looks threatening.
ปิดเสาแรกไว้
A goal to give them a 1-0 lead.
โดนป่าเสาสองนะครับลูกนี้
Value for that advantage.
ยังไงก็โดนอะลูกเนี้ยถ้าโดนอย่างเงี้ย ประตูคนไหนจะไปวิ่งเซฟกลับมาได้ยิงมุดเสาหลังขนาดเสาสองอะ
Is so hard to defend against, but then there's plenty to do from there. He's hit it so well, lots of pace, lots of
แล้วผมพลาดด้วยไปขยับปิดเสาแรกแบบเยอะจัดเลยเพราะโดนกลัวเสาแรกแล้วลืมมองตรงกลาง
The match has restarted.
โอเคโดนนำไปแล้ว1-0โอเคสวยซ้ายว่างซ้ำล้ำหน้าเลยลูกเนี้ยล้ำไหม
Keeper getting the
เอาไม่ล้ำด้วยวะ วอลเกอร์ เปิดไปติด
And he read it. Firing it in. And so it is, the first
โอเคนะผมจบครึ่งแรกด้วยสกอร์1-0โอเคเริ่มต่อที่ครึ่งหลังนะครับผมโคเวนที่ซิตี้เจอกับ
each other again
เพสตัน
as the second half comes.
เดคอตต้า ตบกลับมาที่กอดเด้น ดุมดุมดุมเข้าไปลูกนี้ ตัดสินใจช้าไปหน่อยครับ ข้างหลังเข้ามาสกัดไปได้ โอเคนะครับผมโคเวนที่ซิตี้เปิดบ้านแพ้เพสตันไป
The body language is there for
1-0 ประตูต่อ1โอเคนะผมก็เจอนอริชซิตี้นะ
action. Let's hope both teams really have a go at each other from the start.
ทิโมโปเก้ ดูหน้าปุกกี้หน่อยสิ
It should be a cracker.
ไม่ให้มองอีกนะ
And the match is underway.
Final pass. Teemu Pukki. Will he find the net?
โอ้โห
Lovely strike. Lethal
ทะลักออกอ่ะเซฟได้แล้วอ่ะ
Home with true conviction. Tremendous goal.
Well, here's the replay. It's a gorgeous ball over the top, and the timing to get this spot on. Yes, it needs a bit of luck, but boy, does it need
โอ้ โห ทำไมน้องพุ่งอย่างนั้นอีกแล้วตรงเป็นตุงอีกแล้วคลิปนี้ เนี่ย
Well, the coach can feel.
โอ้รอดดากอีก
Just can't subdue him.
รอดดาก โหคนเดียวคนเดิมเลย โดเวล
Well, here's the
รอดดากครับลูกนี้
ball through and a great run. And when he gets through,
รอดดากไปหนึ่งดอก
it past him and gives him no chance.
โอ้โหน้องบุญ
Lovely finish.
เอ้ย เอาไปหนึ่งดาก ยิงทีหนึ่งได้สองประตู โชว์ฟันขาวใส่กล้องอีก ปุกกี้หลุดอีกแล้วนะดูท่าแล้วอะ
What can they do to stop him running at them?
โอ้ปุกกี้
Can he put it away?
โอ้
In it goes!
น้องบุญไม่เซฟอีกแล้วอะ
Gets bigger. Surely they can't let this slip now.
เฮ้ยแล้วเจ็บเหรอทำไมนอนข้างนั้น อะ
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through, and then through on goal.
โอ้โหหลังโคตรรั่วเลย
Do you go for placement or do you go for power? Well, he certainly wasn't messing around.
น้องบุญบอกลูกที่แล้วโดนลอดดากไปแล้วรอบนี้เลยกลัวโดนดากครับหุบขาไว้
Really lovely finish. Oh, to be
โอ้โค้ชท่าเดิมเลยครับ
dressing room if it stays like
โค้ชร้องท่าเดิมเลยลูกนี้
happy. Just look at him. Pro, in fact, he's a manager's dream.
Cuts it back. A goal! And I'll tell you what, on this sort of form,
โอ้ยไม่ถึงอีกแล้ว
glove on them.
Well, as we can see again here, he knows exactly what he's doing and kids all the defenders with the cutback. And then the sheer power of the strike, really impressive. It's a thunderbolt.
ผมกดมาช้าไปหน่อยนะผมขยับให้ตัวขยับมาช้าไปหน่อย
Dangerous looking attack.
โอเคสวยยิง
Well, keeper getting both gloves on the ball.
ติดเซฟ
Minutes played, 4-0. Regular updates from Alan McInally along the way. Cuts it back. Oh,
โอ้
it's one goal after another, and it speaks to the quality of their performance.
แพชชั่นเดิมๆท่าเดิมๆโดนเหมือนเดิม
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick out a teammate. And then the composure is impressive as he smashes the ball with all he has to beat a forlorn goalkeeper. Brilliant strike.
ปกติมันไม่ยิงอ่ะลูกอย่างเงี้ย โอ้แมตช์นี้ยิงเอายิงเอาเลยลูกนะโอ้ปุกกี้10ลูกนะครับ จาก30แมตช์
Could play it in. Played towards the back post.
เรียบร้อยครับตีตื้นมา 5-1 เคล
It is a goal, but will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
ลี่
They haven't been at their best.
เปิดบอลมาเดียว2-2นี้เคลลี่กระโดดมง แบบไม่มีตัว
Dangerous ball into the penalty area,
ประกบเลยลูกนี้
and what a great finish as well. Good connection.
เซนเตอร์ยืนห่างมากนะครับ
Keeper, absolutely no chance. Fantastic goal.
เฮ้ยแล้วไม่เข้าอ่ะ
And he could cash in. What a genuine opportunity, but it was squandered.
โอ้
Goal kick.
งงเลยลูกนั้นต้องปั่นแล้วปะ ปั่นโค้งโค้งไซโป้ง finesse shot อ่ะ
And that will be all for this game anyway.
โอ เค ครับผมแมตช์ที่ 3ของนี้ก็
Lee, what did you make of it?
เรียบร้อยตามเคย 5-1
Visitors a walloping. All aspects of the team fell apart.
Teemu Pukki. Will he find the net?
เนี่ยลูกนี้น่าเซฟได้มากเลย
Strike! Lethal piece of finishing! Drilled home with true conviction. Josip Drmic.
ลูกที่2ก็อีก ลอดดาก
And a goal! There he is at the double. They just can't subdue him. Now what can they do to stop him running at them?
ลูกที่3
He put it away. In it goes! The lead just gets bigger. Surely they can't let this slip now.
ลูกที่4
Cuts it back. A goal! And I'll tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
และลูกสุดท้ายจบกันไปด้วยไฮไลท์กัน โดนยิงประตูแล้วกัน
Oh, there it is! It's one goal after another, and it speaks to the
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะเสียงเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนไมค์ใหม่แล้วก็